สวัสดีครับผมเราพบกันอีกแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ก็คลิปนี้ครับผมเนี่ยเป็น เลโก้กันดั้มนะครับ ตัวนี้เป็น unicorn กันดั้มนะผมก็เป็น อ่าในซีรีส์นี้ผมก็จะเป็นแปด in หนึ่ง in หนึ่ง เหมือนเดิม เพราะว่าสามารถที่จะรวมร่างได้นะครับผมสังเกตนะครับตัวนี้ นี่ผมจะเป็นบาบาทอสนะผมก็จะเป็นรางรวมนะผมระหว่างทั้งหมด แปด กล่องนะผมอันนี้จะเป็นกล่องแรกนะผมเนี่ยเป็นละตัว ศูนย์หนึ่งครับตัวแรกเนี่ยจะเป็น unicorn นะผมแบบนี้เลย รูปร่างกล่องด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม ด้านบนด้านข้างนะก็แบบนี้อีกข้างหนึ่งครับตัวหนังสือ นี่ก็จะเป็นเหมือนตัวแบบดูนะผมว่ามันรวมร่างได้เป็นตัว บาบาทอสนะผมถัดมานี่ไม่มีอะไรถัดมานะผมทางด้านหลัง ก็จะเป็นวิธีการประกอบนะผมในส่วนของตัว สิ่งของนะผม เหมือนจะเป็นยานเสริมนะผมเนี่ยยานเสริมมาให้แบบนี้นะครับ เหมือนเป็นแบบใช้ในการรวมร่างกับตัว unicorn นะครับผมกันดั้ม unicorn นี่ก็จะเป็นตัวกันดั้มวิธีการประกอบเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับผมว่าด้านในผมจะเป็นยังไงนะครับ แกะออกมานี่ก็จะเป็นแผง แล้วก็อันนี้ครับผมนี่ ใบนี้เหมือนจะเป็นคู่มือ นะครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นคู่มือการประกอบนะผมในส่วนของตัว รวมร่างนะผม สังเกตไหมครับ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราต้องแกะ ทั้งหมดของแต่ละตัวมารวมๆกัน แล้วก็มาประกอบ เป็นตัว unicorn เออเป็นตัว บาบาทอสนะผมกันดั้มแบบนี้เลย ก็น่าจะนะผมถ้าเราจะประกอบต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าจะมาประกอบแล้วรวมร่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่ามันต้องแกะชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมารวมๆกันแต่ก็ ถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะผมเพราะว่า เวลามันประกอบเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับผมนี่แบบนี้เลย ตัวน่าจะใหญ่นะครับ แต่ว่า คิดว่านะผม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ประกอบรวมร่างหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะ ประกอบเป็นตัวเป็นตัวให้ดูก่อนละกันนะครับผมนี่ก็ การประกอบจะอยู่ทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยครับ นี่ครับผมก็ อันนี้มันจะเป็นหัวนะผมที่ใส่มาให้ก็จะเป็นเหมือนหัวเปล่าๆนะเพราะว่ามันจะต้องไว้ใส่กับหัว unicorn แบบนี้นะผม ดูผม detail รายละเอียดก็ จะเป็นตัวสีขาวนะครับแล้วก็จะทำลายนะผมเป็นสีดำแล้วก็ยังมีเป็นลายสีทองเป็นจุดๆนะผมทำเป็น detail นะผมก็ประกอบแบบนี้ครับผมนี่ แล้วก็ต่อนะครับผม ส่วนของแขนนะครับเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ถอดหัวก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใส่เป็นเหมือนเป็นเกราะด้านหน้านะครับ ของตัว unicorn ก็ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ นี่ เดี๋ยวผมใส่เกราะนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับจะเป็นเหมือนนี่ครับ ประกอบเสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับผม นี่รายละเอียด detail ก็ค่อนข้างให้มาดีนะครับผมสำหรับตัว unicorn นะทั้งชุดเกราะต่างๆนะครับผมแล้วก็ ใส่ หัวเข้าไปครับผม หลังจากใส่หัวแล้วเราจะใส่เป็นนี่ครับเป็นตัวหัว unicorn นะครับ แบบนี้แล้วก็ unicorn ที่ขาดไม่ได้คือเขา นะครับผมเขา unicorn ใส่เขาเข้าไปครับ นี่แบบนี้ครับผม สวยงามนะครับผม ถัดมานะครับเราจะใส่ มือเข้าไปครับมือจะเป็นสีดำนะครับ โอเคครับผมก็ ทำการประกอบเรียบร้อยนะครับดูครับ detail รายละเอียด ด้านหลังนะครับผมนี่ เกาะหลังเกาะด้านหน้าก็จะแต้มสีนะครับผม ส่วนหัว นี่ครับ ก็ถามว่าถ้าสามารถที่จะนำไปแบบเพิ่มสีสันได้นะครับในการแต้มสีตัดเส้นน่าจะสวยขึ้นนะครับผม นี่เลยก็เรียบร้อยนะครับถัดมานะครับผมเราจะมา ประกอบผมตัวยานเสริมกันนะครับ เริ่มจากใช้ นี่นะชิ้นส่วนนี้สองชิ้นนะครับ เพิ่มตัวนี้เข้าไป นี่ นี่ครับนำตัวนี้นะครับติดเข้าไปเลยครับ โอเคครับผมแล้วก็ ติด อันนี้ เข้าไปนะครับผมด้านบนก็จะติด ชิ้นส่วน สองชิ้น นี่ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะขั้นตอนที่สองนะครับให้หมุน แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการประกอบชิ้นส่วนอันนี้ครับผม ติดอันนี้ ติดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดด้วยสีขาวนะครับ เนี่ยหลังจากนั้นก็นำ ส่วนนี้นะผมนำมาประกอบกับตัวที่เราไปประกอบเมื่อกี้นะผมก็ติดเข้าไปเลยครับ นี่แบบนี้นะครับผม ใส่ตัว ยึด นี่ เรียบร้อยนะครับขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สามนะครับผมก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จะทำแบบนี้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็ มาเริ่มกันเลยครับผมสี่ชิ้นนะครับ ติดอันนี้ นี่ครับผมแบบนี้แล้วก็ ในรูปเนี่ยเหมือนจะเป็นลวดลายแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าอ๋อนี่ครับผม มีเป็นสติกเกอร์มาให้นะครับนึกว่าจะไม่มีซะแล้วนะครับผม ก็ติด สติกเกอร์เข้าไปเลยครับ นี่แบบนี้ครับผม ก็ทำแบบนี้ทั้งหมด สี่ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาประกอบทีละชิ้นกันครับ นี่ครับโอเคเรียบร้อยก็ ทำการประกอบนะผมทั้งสี่ชิ้นนะผมแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมารวมนะผมทั้งสี่ชิ้นเข้าไปในการติดเข้าไปเลยครับติดเข้าไปแบบนี้ นี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะผมก็ ทั้งหมดอีก สองตัวครับ นี่ผมถ้าเราประกอบติดทั้งสี่ด้านก็จะประมาณนี้เลยผมเป็นขั้นตอนที่สามนะขั้นตอนที่สี่นะครับ นี่จะใส่ ส่วนที่อยู่ทางด้านบนนะผมก็ ติด เอาส่วนนี้นะครับผม ติดตัวนี้เข้าไปครับ แล้วก็ติดตัวล็อกครับ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกันนะครับผม นี่แล้วก็ ใส่อันนี้เข้าไปครับ นี่ นี่ครับผมได้มาสองชิ้นแล้วก็นำมา ติดกับตัวที่เราประกอบไปเมื่อกี้นี้ครับผม นี่ ก็ ประกอบนะผมเสร็จเรียบร้อยนะผมแล้วก็นี่ครับ สังเกตนะครับมันจะมีเป็นปืนมาให้นะครับผมนี่เลยก็ถ้าเราจะนำมา รวมนะผมกันแบบในรูปนะก็นำตัว unicorn ครับผมขึ้นมายืนได้เลยครับ นี่ครับผม เรียบร้อยนะครับก็เหมือนเป็นตัวใส่เหมือนเป็นยานเสริมนะผมสังเกตถ้าใครได้ดูกันดั้มเนี่ย จะรู้จักกันดีมันจะมีเป็นตัวเป็นยานเสริมทำให้ตัวกันดั้มเนี่ยเราดูแบบ ดูเจ๋งขึ้นแล้วก็อาวุธเยอะขึ้นมานะครับเป็นเสมือนคล้ายๆเหมือนเป็นเกราะแล้วก็เป็นอาวุธเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะผมนี่ก็ เป็นเกราะผมเป็นตัวเสริมที่ให้มานะผมก็ถือได้ว่า โอ้ สวยงามนะผมแบบนี้เลยผมชอบนะครับงานของตัว unicorn ที่เป็นเลโก้เนี่ยมันทำออกมาได้ดีนะผมรายละเอียด detail เนี่ย คือเหมือนเป็นกันดั้มตัวจิ๋วๆเลยนะครับผม โอเคก็นี่แล้วก็มีปืนมาให้นะครับก็ทำการถือไปเลยครับแบบนี้ครับผม นี่ ถือเท่ๆไปเลยครับผมแบบนี้ ก็คลิปนี้ครับผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็น่าจะไปกับตัว เลโก้นะผม unicorn กันดั้มนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นกันดั้ม เลโก้ตัวไหนก็มาคอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ